ที่ไหนครับตัวนี้ล่าสุด
Bomb has been planted.
วางแล้ววางบอมแล้ววางแล้ว
โอเคโอเค
หลุมระวัง
Chain headshot.
โดนเฉยเลย
ไอ้เคทำได้ไงวะ
เยี่ย
ของจริงว่ะ
ฟุกฟุก
เย็ดแม่
กูล้างโปรได้ไหมเนี่ย
ใครที่กำลังมองหาซื้อรหัสเกม PB ในราคาประหยัดไม่โกงไม่เกรียน นี่เลย เพจ Handsome X ซื้อขาย ID เกม เป็นเพจของผมเองนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
All right, let's move out.
ก็มาอยู่กันในช่วงแว้นแคนไปวอนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้แคนหรือเปล่า
Headshot.
อุ้ย อาเหมยผู้หญิงหรือเปล่านะ <laughs> หยอกหยอกนะครับเฮ้ย
Mission success. Okay, let's go.
อยู่กับชื่อจุดประหลาดประหลาดของเราเนาะ
Headshot.
อุ้ยฟุกไป2วินแล้ววะ น่าจะได้3วินนะผมนะ น่าจะได้เข้าแคนแล้ว
Mission success.
ถ้าแคนเขามาดูอยู่ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ที่มาแว้นแคนนะ
Headshot.
เข้าหัวเลย3วินละ น่าจะผ่านนะ
Mission success.
เดี๋ยว4ไปก่อนนะ4ชัวร์ๆไปก่อน
Let's move out.
นี่ชื่อประหลาดประหลาดเขายังรับ ส่วนมากผมไปห้องไหนนี่เตะหมดเลยนะ ชื่อแบบนี้เนี่ย เขาไม่ค่อยอยากให้อยู่ มีไม่โดน ขอโทษขอโทษ เหลือ25เอง ขออีกสักวินไปอาเมย
Mission fail.
จะได้เข้าแคนแล้ว
Okay, let's go.
ก็ใครที่สนใจดีก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยเด้อ ไม่ตาย ปืนโคตรแรงเลย หรือตัวบางนะ
Mission fail.
ตัวผมมีเลือด105
Move out.
เอาจริงละ
Headshot.
นี่กระโดดยิงกระโดดยิง
Mission success.
ผมเทสกับผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย
Move out. Headshot.
โอ้โห
Blue team win.
เกือบยิงไม่โดนนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนวอลเลยนะ ก็มาอยู่กันในห้องวอลแล้วนะผม
แต่แล้วดูแอล
เรามาวอลแคนแล้วนะ นี่เอาเหมยไม่ใช่ผู้หญิงนะผมเป็นผู้ชาย พี่แกเป็นผู้ชายนะผมก็นึกว่าเป็นผู้หญิง ตอนเอสก็ ซะ <laughs> แล้วเข้าโหมดจริงจังแป๊บนึงนะผมอาจจะไม่ค่อยพูด บางครั้งนะ เพราะว่ายิงอยู่ หลังคาเฟ่ตัวได้กลิ่นอยู่ เฮ้ยทำไมมันเงียบแบบนี้ล่ะ เฮ้ย รับไหมเนี่ย
L ตัว L ตัว โหย L ขึ้น L ขึ้น
เฮ้ย L B หรือเปล่าเพื่อน
ขวานนท์
Headshot.
สวย
อยู่ไหนอ่ะ
ห้อง L ห้อง L
ห้อง L ห้อง L ครับ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
สวยครับสวย ห้อง L แตกห้อง L แตกสวยครับ
ยาวปะผมดัน A ขึ้นมาปะ
Chain headshot.
สวยครับสวย
ยาวยาวยาวหมดเลย
ครับพี่ต่อครับต่อครับยาวครับต่อยาวครับสวยเดินเข้าเลยครับเดินเพื่อนเอาสวยสวยสวยเดิน
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
อุ้ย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 เดินครับเดินครับเดินเข้าเลยครับ
ยาวยาว
เอาคอยล็อกยาวไว้คอยล็อกยาวไม่ต้องดันนะคอยพอเออล็อกไว้
Chain
สวย
สวยครับ
headshot.
ตอนนี้ก็ยาว
คอยเดินบีบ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 ยาวไปดิ ถือปืน เดิน
สวย
สวย
โอ้โหเกือบเก็บสี่
แผงล้อซื้อ
จ้าจ้า
แล้วทุกคน
สวยสวยพี่สวย
Mission success.
เอาเรื่องว่ะ
All right, let's move out.
ทีมเรา
เอลขึ้นห้าตัว
เอไม่มีพี่
ตัวแบบนั้นมามันไปหลังเอสตัว
ตัวเข้ามา
เอว่างครับผม เชื่อมหรือเปล่า เอเงียบกริบเลย
บ้านตัวหนึ่งข้างใน
ไม่ต้องดันไม่ต้องดัน ตอนนี้ก็เลยเรียบยาว
สวยพี่ยิงไม่โดนเลย เอ้ยอยู่บนเกิด อันนี้บนเกิดหรือเปล่า
บ้าน
ลุงฟันมาดิ
Headshot.
โอ้โห
สวย
ช็อตนี้
โอ้แจ๋ววะ
เอาเรื่องจัดเลย
Okay, let's go.
บุกจัดจัดดีกว่าต้องบอกอย่างนี้แล้ว
Headshot.
เชื่อมพี่
เชื่อไม่มี
อ๋อเชื่อมตาย
ไม่อยู่
บ้านตัวบ้านตัว
ลองไม่หมดลองไม่หมด
Double kill.
คาเฟ่พี่
ลงกลางหน้าโคดูไว้
ตัวนี้หลุดเอ้ย
เฮ้ยตายได้ตายได้สวย
ตัวนี้หลุดแล้วนะ อยู่ไหน
L ขึ้นเอาคนขึ้น
L ขึ้นแล้ว อยู่ไหนวะนะ หลังคาเฟ่ตัว
หมอบไว้หมอบไว้ หลังเอเอ้ยกลาง
เฮ้ย A ตัวหนึ่ง
Headshot.
เอาคนดู L ไว้
ตัวนี้อยู่ไหนวะนะ
L ไม่มีนะไม่มี ไปเอเลย
มันไปเรื่อยอะ กลางหรือเปล่า เอ้าอยู่ไหน
ออมสินมันอยู่ไหนออมสิน
อยู่ไหนครับตัวนี้ล่าสุด
Bomb has been
บี
วางแล้ววางบอมแล้ววางแล้ว
planted.
โอเคโอเค
ล้มระวัง
Chain headshot.
อุ้ย โดนเฉยเลย
ไอ้เคทำได้ไงวะ
เฮีย
ของจริงว่ะ
ฟุกฟุกวีฟุก
เย็ดแม่
กูล้างโปรได้ไหมเนี่ย <laughs> ยาวยาวยาว
Bomb defused.
โคตรฟุกเลย
เย็ดเป็ด เฮ้ยอย่าขำดิอย่าพิมพ์ดิอย่าพิมพ์ดิ
Mission success. All right, let's move out.
โปเฉยเลย โคตรฟุกเลยอะชอบดูกี้ อุ้ยหลังคาเฟ่พี่
ไหน
User joined your channel.
หลังคาเฟ่ตัวหนึ่งครับ
หน้ายาว
หลุม ไม่ใช่ไม่ยาวอ่ะ หลุมแล้วขึ้นหลุมแล้ว
ขวามือนะขวาขวา
เออบันได
ขวาเนี่ย
โอ้ยเย็ดแม่เลยเหรอหนึ่งไอ้สัส
ไอ้เจ๊โปไอ้เหี้ย
เอาเรื่องว่ะ <laughs> ที่มันเอาเรื่องจัดเลย
Mission success.
เย็ด5-0เลยเหรอวะ
ไป
Okay, let's go.
เฮ้ย 50เลยพี่เกินไป
อุ้ยอ้าวคนหลังเอ
ดันมาแล้วพี่ หรืออยู่หลังคาเฟ่
อยู่หลังบ้านตรงกำลังดัน
หลังคาเฟ่นี่หว่า เข้าหัวอีกซะละ
เพื่อนเหรอ
กลับเกิดไปแล้ว
กลางตัว
อันนี้กลับเกิดไปแล้วพี่
ตัดตัว
หลังคาเฟ่
หน้า L หน้า L
เฮ้ยตัวเรนเจอร์อยู่หลังคาเฟ่นี่หว่า
บ้านตัวนะ L ตัว
กลับดีกว่า
ไปเลยเขาเล่นช้าปล่อยให้เวลาเลย
เฮ้ย บีแล้วหรือเปล่า
เข้ากลางนะเข้ากลาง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 
ยาวยาว
อะไรไม่เป็นไรเอาใหม่
ไม่ไหวละ
ใครมีโอเอ็มึงอ่ะขอหน่อยดิ
Mission
เฮ้ยเดี๋ยว
มีเดี๋ยวไม่ให้มี
fail.
ผมตัดเชื่อมไหม
อะไรเปล่า
All right, let's move out.
มาละมาละอุ้ยติดโอ้โห กับ
ขอโอเอ็มไม่ถาวรนะ
User joined your channel.
Headshot.
เจอดันเข้าไปดอกนี้เลน เจอร์
User left your channel.
อยู่บนเกิดพี่
ดันให้เอาสไนมา
เฮ้ยข้างหน้าเลยนะพี่
เดินเดินเดินเปิดหน่อยกันนะเดินเปิดหน่อย
ผม เหลือ50อ่ะ
เออเดี๋ยวเปิดเลย
โอเคพี่
คม
โอ้โห
บ้าน
สู้ๆพี่ เฮ้ย
อยู่หน้า L ตัวนึง
เฮ้ย
ตัวท้ายหน้า L เอ็ดในไม่ใช่ L ดิยาวที่
เอ๋
Blue team win.
ที่รอเรื่องว่ะ
ก็ถ้ากูเล่นสไน